ผลของการทาเยอะนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะ มันเกะกะมากเลย แต่ถ้าใครที่แบบว่า feel แบบชอบความยุ่งยากอะไรเงี้ย ก็อาจจะชอบตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะเช็ดให้ดูนะ ก็จะเห็นเลยนะว่ามันจะเหลือสีติดปากอยู่ นี่เห็นไหม สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับพิกในช่อง The Peak อีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในช่วงของมันต้องรีวิว กลับมาเจอกันกับพิกแบบนี้อีกแล้วนะคะ ในคลิปนี้นะคะพิกก็มีของใหม่นะคะ ที่เขาออกส่งท้ายปี 2023 มารีวิวทุกคนได้ดูกัน คลิปนี้นะคะต้องบอกเลยนะคะว่ามารีวิวช้าสักนิดนึงเนื่องจากว่าพอใกล้เข้าปีใหม่นะคะพีกก็คือไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย แล้วพอเข้าปีใหม่มานะคะพีกก็ดันไม่สบายนี่ก็คือดีขึ้นมากๆแล้วนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามารีวิวกันเลยเนาะในคลิปนี้นะคะมีถึง 3 แบรนด์อย่างที่บอกไปนะคะ ก็จะมีของ Lip It นะคะ แบรนด์naree ค่ะทุกคน แล้วก็ของ kage ค่ะ นี่หน้าตาของเขานะคะ มาเรามาเริ่มกันที่ Lip It กันก่อนเลยนะคะ ของพี่นัทเนสาเอาจริงๆ คือไม่เคยใช้ของแบรนด์นี้เลยนะ นี่คือครั้งแรกที่จะได้ลองใช้เลย สีที่พีคเลือกมาในคลิปนี้นะคะ จะมี 2 สีค่ะ จะเป็นสีช็อกโกแลตแล้วก็สีเบอร์รี่นะคะ นี่มาค่ะ เดี๋ยวเราจะทาไปด้วยแล้วก็จะบอกคุณสมบัติของน้องเขาไปด้วยนะคะ มาเริ่มกันที่สีแรกกันก่อนเลยนะคะ พี่ขอเริ่มที่ช็อกโกก่อนเลยค่ะทุกคน น้องมีชื่อว่า clickclicklavalip นะ ที่ชื่อนี้ก็เพราะว่าเวลาใช้เนี่ยเราต้องกดออกมานะคะ เนี่ยมันจะดังคลิกคลิกแบบนี้ว่าซ่านแม่ ด้วยความที่ว่าน้องตัวนี้เป็นลิปกลอสนะคะ แนะนำว่าให้กดมาพอที่แบบว่าเราจะใช้นะ อย่ากดมาเยอะนะคะ เนื่องจากว่าเขาเป็นลิปกลอสเขาจะไม่ได้แบบว่าเนื้อของเขาจะไม่ได้อัดแข็งอะ่ะ คือถ้าเรากดมาเยอะเนี่ยมันไม่สามารถเก็บได้นะ เดี๋ยวพี่ก็จะให้ดูสีก่อนนะคะ สีของเขาจะเป็นประมาณนี้ นี่คือสีช็อกโกนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทาที่ปากดูนะคะ คือกลิ่นหอมมากอะ นี่ก็จะเป็นสีที่ได้นะคะ ของสีช็อกโกก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นยังไง สวยไหม คือในเรื่องของความฉ่ำวาวคือต้องให้เลยนะ คือพี่รู้สึกว่าน้องมีความฉ่ำวาวมากๆ และที่สำคัญก็คือลิปตัวนี้นะคะ เขามาพร้อมกับการบำรุง ใครที่มีริมฝีปากคล้ำนะคะ ใช้บ่อยๆ ก็จะช่วยในเรื่องของการลดปากคล้ำได้ว่าซ่าอันนี้คือต้องหยิบมาใช้บ่อยๆแล้วนะ เพราะว่าพีคเป็นคนปากคล้ำมาก แต่พอทาเยอะๆไปนะคะ เนี่ย ผลของการทาเยอะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ เห็นปะ แนะนำว่าให้ทาในปริมาณที่ พอดีนะไม่ต้องให้มันเยิ้มมากแบบนี้นะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากแนะนำนะคะ เอาจริงๆอ่ะคือพีคอ่ะก่อนที่จะมาถ่ายคลิปอ่ะพีคได้ลองใช้ไปสีหนึ่งแล้วแล้วพีครู้สึกว่าเฮ้ยมันสวยมากเหมาะกับสาวปากคล้ำสุดๆ สาวๆคนไหนนะคะ ที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของปากคล้ำเป็นคนปากสวยมาตั้งแต่กำเนิด แนะนำว่าใช้เบอร์01ก็สวยแล้ว แต่ถ้าใครที่แบบว่าเป็นคนปากคล้ำแบบพีคนะคะพีคแนะนำนี่เลยค่ะ สีเบอร์รี่ตัวนี้คือเป็นสีแดงแบบนี้เลยเวลาทาไปแล้วมันจะได้ feel แบบอมชมพูคลิปนี้นะคะเราจะไม่พูดถึงในเรื่องของความติดทนละกันเนาะเนื่องจากว่าลิปที่เอามาเนี่ยจะเป็นลิปกลอสลิปบงลิปบาล์มลิปองลิป oil อะไรเงี้ยในเรื่องของความติดทนเนี่ยมันก็เลยจะไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ อ่ะนี่คือเบอร์รี่นะคะนี่ สีเขาให้มาชัดแต่ด้วยความที่ว่าเราต้องทาแบบนิดๆหน่อยๆอ่ะแม่เพราะว่าเราจะไปทาเยอะให้สีเด่นออกมามันไม่ได้ไม่งั้นมันจะเกิดความเยิ้มอย่างที่เห็นไปตอนแรกเนาะเนี่ยแม่พอทาด้วยสีเบอร์รี่คนที่ริมฝีปากคล้ำปากไม่ค่อยสวยหรือว่าเป็นคนผิวคล้ำอะไรอย่างงี้นะ จะได้ feel ปากแบบอมชมพูเบาๆแบบนี้ นี่เลย แนะนำใครที่อยากได้ปากแบบสีอมชมพูเบาๆเบอร์รี่เลยจ้ะสำหรับแบรนด์ Lip It นี้นะคะโดยรวมเลยคือพีชชอบนะพีชชอบในผลิตภัณฑ์แล้วก็เนื้อของเขาแต่แอบงงมากคือพีคกับ pre-order ไปนะคะตั้งแต่ที่เขาเปิด pre-order ไปตั้งแต่วันแรกใช่ไหมแต่ก็เข้าใจแหละว่าคนอาจจะสั่งเยอะในเรื่องของการจะส่งมันก็เลยช้าแต่มันช้าเกินไปไหมแม่คือตอนแรกเขาบอกว่าจะส่งวันที่18อ่ะแล้วเขาก็เริ่มมาเป็นวันที่22ธันวาโอเคเราก็เข้าใจ22ธันวานี่คือเริ่มจัดออเดอร์แล้วก็ส่งนะคะแต่ปรากฏว่าพัสดุของพีคอะเริ่มออกตั้งแต่วันที่26คือแบบ มันนานไปนะแต่โดยรวมผลิตภัณฑ์ของเขาคือดีค่ะเรามาต่อกันที่ลิปตัวต่อมานะคะเป็นลิปของแบรนด์ Kage ค่ะทุกคนตัวนี้นะคะเขาจะเป็น Gloss Jam Balm ค่ะนี่จะมาในรูปแบบของตลับแบบนี้เลยนี่ ตลับสีฟ้าๆแบบนี้แล้วเขาก็จะแถมตัวแท่งไอ้นี่มาด้วยนะเขาเรียกอะไรอะจำไม่ได้ <laughs> เนี่ยตัวนี้นะคะที่จะเอาไว้ทาลิปอะทุกคนแต่สำหรับพีคนะพีครู้สึกว่ามันเกะกะมากเลยแต่ถ้าใครที่แบบว่า feel แบบชอบความยุ่งยากอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบตัวนี้นะคะแต่สำหรับพีคชอบอะไรแบบง่ายๆเนาะคือแบบอยากได้ผลิตภัณฑ์ที่แบบว่าหยิบออกมาแล้วใช้งานได้เลยแบบว่าไม่ต้อง เปิดตลับปุ๊บอ้าวเดี๋ยวต้องหยิบไม้นี่แล้วก็ปะไม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะในเรื่องของแพ็กเกจขอตินิดนึงนะคะถ้าใครที่ชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วก็อาจจะ love นะคะแต่สำหรับพีคไม่ชอบตรงที่ว่ามันดูยุ่งยากเกินไปหน่อยมาพีคก็ไปเช็ดปากมาเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวพีคจะใช้มือนะคะในการสวอตให้ดู ถามว่าทำไมมีรอยการสวอตแบบนี้นะคะเพราะว่าถ่ายพรีวิวไปนะคะทุกคนสีที่พีคเลือกมาในคลิปนี้นะคะจะเป็นเบอร์ไม่รู้เบอร์แต่ชื่อว่าเชอร์รี่นะคะเป็นลิปกลอสกึ่งบาล์มอะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวจะใช้มือนะคะพี่จะไม่ใช้ไม้เขาแล้วกันเนาะสีนี้นะคะจะเป็นสีแดงก่ำๆสวยมาก อ่ะเนี่ยถ้าใครอยากได้แบบว่างานแบบลิปบาล์มชัดๆหรือลิปกลอสชัดๆนะก็แนะนำเป็นของ Kage เลยอย่างตัว Lip It เมื่อกี้เนี่ยสีจะไม่ค่อยชัดใช่ไหมเวลาเราทาไป แต่ของ Kage คือก็จะชัดขึ้นมา กว่า Lip It หน่อย พี่จะทาในปริมาณที่มันพอดีนะ คือถ้าแบบว่าจะให้งัดแบบให้เห็นสีเด่นชัดอะไรอย่างเงี้ยก็คงไม่ไหวนะคะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้ปากเราเยิ้มเยิ้มแล้วก็จะเป็นแบบเนอะๆหนาๆอย่างนั้นน่ะ มันเลยไม่สวย เดี๋ยวพี่จะสวอตที่มือให้ดูอีกทีนึงแล้วกันเนาะ เพื่อให้ทุกคนได้เห็นสีแบบชัดขึ้นนะ นี่คือสีของลิป kage ค่ะ สีเชอร์รี่นะคะ นี่ คือมันชัดแบบนี้เลย ในเรื่องของคุณสมบัตินะคะ ก็จะเหมือนลิปทั่วไปเลยนะคะ เพิ่มความฉ่ำวาวให้กับริมฝีปากทำให้ปากอิ่มฟูนะคะ แล้วก็บำรุงปากไปด้วยนะ จะเป็นประมาณนี้ อันนี้คือพีคก็ได้ไปเพิ่มมาอีก layer หนึ่งนะคะ ให้สีมันมีความแบบชัดขึ้นมาหน่อย เมื่อกี้อาจจะเบาไป อาจจะแบบไม่ถูกใจใคร ก็อ่ะนี่เพิ่มมาให้นิดนึงแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะของลิป kage โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่แบรนด์สุดท้ายของคลิปนี้เลยนะคะ ก็คือแบรนด์ naree นั่นเอง ลิปใหม่ของ naree ตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า Glossy Lip Oil ค่ะ เป็น lip oil นะคะ ที่มี shimmer วิ้งวิ้งในเนื้อลิปด้วยเธอดูดิ มีความแบบ black magic มากเลยนะคะ แต่ว่าสีที่พีคเลือกมาในคลิปนี้น้องมีชื่อว่าเฉาก๊วยค่ะ สีเฉาก๊วยนะคะ คือต้องบอกก่อนนะคะว่าทางแบรนด์ naree เนี่ยเขาออกมาทั้งหมด 6 เฉดสีถ้าพี่จำไม่ผิดนะ แต่ว่า 1-4 เนี่ยเขาจะเป็นสีแบบ lip oil ทั่วไปนะคะ ก็คือไม่ได้มีการแบบไม่ได้มีลูกเล่นอะไรมากสำหรับพริกนะพริกก็เลยไม่ได้เอามา แต่ว่าที่มีลูกเล่นเลยนะคะ ก็จะมีเบอร์ 05 แล้วก็ 06 ค่ะ แต่สีที่พริกเลือกมานะคะ จะเป็นเบอร์ 05 ค่ะ สีเฉาก๊วยนี่เลย น้องตัวนี้มีความพิเศษยังไงนะคะ น้องตัวนี้ก็คือเขาจะมีการเปลี่ยนสีตามค่า pH ของผิวค่ะ นี่นะ เนี่ย ทาไปแล้วน้องก็จะค่อยๆชมพูขึ้นเรื่อยๆนะคะ ลิปตัวนี้นะคะเขาไม่ได้มีคุณสมบัติแค่เปลี่ยนสีตามค่า pH อย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขายังเป็นเนื้อ stain ด้วยค่ะ เดี๋ยวพี่จะเช็ดให้ดูนะ ก็จะเห็นเลยนะว่ามันจะเหลือสีติดปากอยู่ นี่เห็นไหม เห็นไหมนี่คือคุณสมบัติของลิปใหม่ของ naree ค่ะ แนะนำนะคะว่าใครที่อยากได้เนื้อแบบนี้นะคะ เลือกเป็นเบอร์ 05 กับเบอร์ 06 ค่ะ ตอนแรกว่าจะไม่พูดในเรื่องของความติดทนแล้ว แต่ว่าต้องขอยกให้ตัว lip oil ตัวใหม่ของ naree ค่ะ เขามีความติดทนอยู่นะ ก็จะเป็นประมาณนี้ มาสรุปสั้นๆ ง่ายๆได้ใจความ ถ้าใครชอบความแบบลิปฉ่ำติดทนนี่ของ naree แต่ถ้าใครที่ชอบแบบ ใช้เป็นแล้วปากสวยวาวแบบ สุดๆ นี่เลยค่ะของ Lip It เลย แต่ถ้าใครที่อยากได้ลิปกลอสหรือลิปบาล์มที่มีความแบบว่าสีชัดก็ของ Kage ไปเลยจ้า สั้นๆ ง่ายๆ แค่นี้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน บ๊ายบาย